ผลงานก็ประมาณนี้ครับ ยี่สกสวาย เหยื่อฝุ่นนักล่า ฝากติดตามไว้ด้วยครับผม ทักทายสหายนักล่าครับผม พบกับผมหนึ่งนักล่าสายน้ำครับ ก็วันนี้ครับได้เวลากลับครับผม 4 โมงกว่าครับผม ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ บ่อทรายทองบางปะอินครับผม นี่ครับกระชังแรกครับผม นี่ครับ ผลงานปลาเล็กปลาน้อยครับผม ไปดูอีกกระชังกันครับผม นี่นะครับ อีกหนึ่งกระชังครับผม
เยี่ยม
มาชมผลงานกันนะครับ
ยาวไป
นี่ครับผม ลูกหมูหนึ่งหางครับปลาช่อนครับ โอเคครับผม เอามาดูอีกกระชังหนึ่งครับ มีหลายกระชังครับวันนี้ ก็นี่นะครับปลาเล็กปลาน้อยตะกกครับผม
ล้วน
กระชังยาว 8 เมตรครับวันนี้ มาดูผลงานกันครับผม นี่ครับผม ลูกหมูครับ หนึ่งหาง โอเคครับ ก็มาดูอีกกระชังหนึ่งนะครับผมนี่ นี่นะครับ อีกกระชังหนึ่งครับผม ผลงานก็ประมาณนี้ครับ ยี่สกสวาย เหยื่อฝุ่นนักล่า ฝากติดตามไว้ด้วยครับผม ส่งงานบ่อทรายทองบางปะอินครับ ขอบคุณครับผม